เรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยฮะ เราเนี่ยอยู่กับมันมานานมากๆแล้ว เพียงแค่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงมันเท่านั้นเองนะครับ แต่ผมคิดว่าทุกคนครับที่กำลังจะตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อซื้อเกมหรือว่าซื้อแอปทั้งหลายเนี่ยควรจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ไว้ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยุคสมัยนี้อะไรอะไรมันก็เป็น Digital Download ไปหมดเลยใช่ไหมฮะ ตั้งแต่เรามี Platform ออนไลน์อย่างเช่น Steam เข้ามาเนี่ย การซื้อเกม การเล่นเกม การซื้อแอปต่างๆ ก็เป็นอะไรที่ง่ายไปหมดฮะ จนตอนนี้ฮะแต่ละค่ายเขาพยายามสร้าง Platform ตัวเองออกมานะครับ แต่เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ทุกเกมที่คุณซื้อบน Platform ออนไลน์ทั้งหลายในรูปแบบ Digital Download เนี่ยฮะ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของมันเหมือนกับที่คุณซื้อเกมมาเป็นแผ่นในสมัยก่อนนะ คอนเซปที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้ครับ เราเรียกมันว่า Digital License นะครับ มันไม่ใช่อะไรที่ใหม่เลย เพราะว่าเราใช้งานมันมานานมากๆแล้วฮะ เพียงแค่ตอนนี้เราจะทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องนี้อีกต่อไปก็คงไม่ได้นะครับ ล่าสุดนี้ฮะเราได้เห็นดราม่าหลายรอบเลยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับ อย่างเช่นเรื่องหนักๆล่าสุดก็เป็นของ Ubisoft นั่นเองนะครับ คือ Ubisoft เนี่ยปิดให้บริการ service ของเกม The Crew ไปนะครับ และปิดไม่พอนะครับเขายึดตัวเกมจากผู้เล่นที่ซื้อไปแล้วก่อนหน้านะครับทำให้เป็นประเด็นใหญ่โต มีแคมเปญใหญ่ๆ อย่างเช่น Stop Killing Games โผล่ขึ้นมานะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณเกือบๆปีก่อนเนี่ยฮะ ทาง Ubisoft ได้ประกาศว่าจะยุติให้บริการเกม The Crew นะครับ และจะเอาเกมนั้นออกจาก Store ออนไลน์ทั้งหมดด้วย แน่นอนครับ คนที่ซื้อเกมไปแล้วกว่า 20 ล้านคนก็เดือดสิฮะ เพราะเราจ่ายเงินซื้อเกมไปนะครับ คุณจะมาห้ามเราไม่ให้เราเล่นเกมได้ยังไง ในเมื่อเกมเนี่ยมันเป็นของเราใช่ไหม เรื่องเนี่ยมันใหญ่โตถึงขั้นที่แบบว่ามีคนจะออกมาฟ้องร้องกันเลยทีเดียวนะครับ และตอนนั้นฮะก็มีการถกข้อกฎหมายกันอย่างกว้างขวางว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ในเกมที่เราซื้อพวกนี้มากน้อยแค่ไหน ย้อนไปตอนเด็กๆหน่อยนะครับ ในยุคที่มันยังไม่มี Steam ไม่มี Ubisoft Connect หรือว่าไม่มี Platform ในการซื้อเกมออนไลน์อื่นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อเกมนะครับ เราก็แค่เดินเข้าไปในร้านเกมนะครับ ซื้อแผ่นเข้ามาเกมที่มันเป็นขนาดใหญ่ๆหน่อยก็อาจจะต้องใช้หลายๆแผ่นในการติดตั้งนะครับ แต่ประเด็นก็คือทุกครั้งที่เราซื้อเกมมาเนี่ยมันจะเหมือนๆกันนะครับ เราแค่กลับบ้านไปเอาแผ่นใส่คอมแล้วก็ติดตั้งเป็นอันจบไม่ต้องต่อเน็ตด้วยซ้ำนะครับ และช่วงนั้นแหละฮะผมเรียกว่าเป็นช่วงที่เราซื้อเกมและเราเป็นเจ้าของเกมจริงๆนะครับ คือประมาณว่าไม่ว่าค่ายเกมจะเจ๊งบริษัทใครจะบึ้ม แต่ตราบใดที่เรายังมีไอแผ่นเกมนี้อยู่เนี่ยและแผ่นเกมมันยังไม่เสียหายนะครับ เกมมันก็ยังถือว่าเป็นของเรา 100%เหมือนกับว่าที่คุณซื้อของมาใช้เนี่ยครับผมไปซื้อแว่นอันเนี้ยมาจากร้านนะครับ แว่นอันเนี้ยก็เป็นของผมนะครับ ไม่ว่าร้านที่ขายไปแล้วจะเจ๊งหรือปิดตัวนะครับไอแว่นอันเนี้ยมันก็ยังคงเป็นของผมอยู่ดีนะฮะแต่มันก็มีหลายประเด็นแหละครับที่ทำให้การขายแผ่นแบบนี้ไม่สามารถไปต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ write แผ่นก๊อปแผ่นขาย อย่างเช่นเวลาคุณไปเดินตามห้างใหญ่ๆ คุณก็จะเห็นแบบว่ามีร้านขายแผ่นก๊อปกันเกลื่อนกลาดเลยนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ใจดีนะ ซื้อเสร็จแล้วเอามาอัปโหลดลงเว็บบิดให้คนไปโหลดเล่นกันฟรีๆนะครับพวกผู้พัฒนาเกมเนี่ยครับเขาก็โอ้โหไม่ได้สิเราพัฒนาเกมมาตั้งเยอะแยะ เราก็ต้องแบบว่าเอาทุนคืนหากำไรใช่ไหมเขาก็เลยเอาคอนเซปต์ของตัว DRM หรือว่า Digital Rights Management เข้ามานะครับ อันนี้ฮะ มันจะเป็นเหมือนการ verify ก่อนเข้าเกมทุกครั้งนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้จริงๆนะครับและส่วนใหญ่ฮะมันต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้ฮะตามหลักการนะครับมันก็เหมือนว่าเกมเนี้ยมันเป็นของเรา แต่ถ้าเข้าเล่นเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องเริ่มไปง้อคนอื่นแล้วก็คือไปง้อไอ้ระบบ DRM หรือว่าง้ออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับมันก็เป็นเหมือนว่าจุดเปลี่ยนว่าเกมเนี่ยมันไม่อาจเป็นของเราได้ 100% อีกต่อไปนะครับคนก็เลยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าหลายกรณีฮะตัว DRM เนี่ยมันต้องต่อเน็ตอยู่ตลอดไม่มีเน็ตเอาเน็ตหลุดเล่นเกมไม่ได้อีกนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าคนเนี่ยก็ยังคงหาวิธีการ crack ตัวเกมให้เล่นได้โดยไม่ต้องต่อเน็ตไป bypass ตัว DRM พวกนี้อยู่ดีฮะพอมาถึงในยุคของ Digital Download จาก Platform ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับคนก็เริ่มสนใจคอนเซปต์ของ DRM หรือว่าการ crack กันน้อยลงนะครับเพราะว่าการซื้อเกมบน online store ทั้งหลายเนี่ยมันง่ายมากๆนะครับแถมราคาถูกกว่าแผ่นสมัยก่อนนะครับบางเกมเนี่ยถูกถึงขั้นที่แบบว่ารู้สึกผิดเลยนะโอ้โหราคาแค่นี้ยังจะโหลดเถื่อนซื้อเถื่อนกันอีกเหรอคนเขาก็เลยไม่นิยมเถื่อนกันแล้วนะครับไปซื้อบน Steam ในช่วงเซลล์อะไรเงี้ยจะดีกว่านะครับพวกแผ่นเกมอะไรต่างๆมันก็เลยหายไปนะครับและเราเองครับก็ใช้ Platform พวกนี้มาอย่างยาวนานและก็ราบรื่นนะครับและแน่นอนมันไม่เคยมีดราม่าอะไรเลยแม้ว่าคนจะต้องต่อเน็ตเพื่อเล่นอยู่ตลอดก็ตามฮะตอนนี้ครับคนก็คงไม่ได้ซีเรียสกันแล้วใช่ไหมว่าเราต้องมาต่อเน็ตเล่นอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีเน็ตอยู่แล้วนะครับและระบบหลายๆอย่างมันก็ทำให้การต่อเน็ตเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับอย่างเช่น Cloud Save หรือว่า Achievement ต่างๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อแผ่นมาลงบนคอมเซฟอะไรต่างๆมันก็อยู่ในคอมนะครับพอเราล้างเครื่องเอาเกมที่เล่นมาตั้งนานมันก็หายไปถ้าเราลืม backup นะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรครับจะย้ายกี่เครื่องกี่เครื่องมันก็ Cloud Save อยู่บนเน็ตทำให้คนไม่สนใจแล้วฮะการต่อเน็ตกลายเป็นเรื่องที่ดีแทนทีนี้ครับถ้ามันต้องต่อเน็ตอยู่ตลอดก็หมายความว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเกมเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายด้านเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับในขณะที่ผู้เล่นเนี่ยเราซื้อเกมมาแบบ 1,500 2,000 เราจ่ายครั้งเดียวนะครับแต่พวกค่าใช้จ่ายของค่ายเกมเนี่ยมันยังต้องมีต่อไปเรื่อยๆนะครับและนอกจากนั้นฮะเกมที่มีการอ้างอิงยี่ห้อต่างๆจริงๆนะครับอย่างเช่นพวกเกมแข่งรถอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะมีปัญหากับค่ายรถได้นะครับว่าอนุญาตให้ใช้ license รถของเขาเนี่ยถึงตอนนั้นตอนนี้ก็ว่าไปนะครับอันเนี้ยฮะตอนแรกผมคิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามามองตรงนี้แล้วผมก็เข้าใจเลยนะครับว่าก็จริงนะถ้ามันถึงเวลาที่ค่ายเกมเนี่ยจะปิดเซิร์ฟเวอร์หรือว่าโดนเรื่อง license เข้ามาเนี่ยต้องทำยังไงเกมที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะสามารถเล่นต่อไปได้หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเกม The Crew ที่ผมว่าไปก่อนหน้าเนี่ยฮะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเกมนั่นแหละครับเพราะว่าตามหลักการแล้วนะครับเกมที่เราซื้อบน Platform เหล่านี้เราไม่ได้ซื้อตัวเกมนะครับเราแค่ซื้อ license ในการเล่นเกมนั้นบน Platform นั้นเฉยๆนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือเราเนี่ยซื้อสิทธิ์ในการเล่นเกมบน Platform เท่านั้นถ้าสมมุติสักวันเกมหรือว่า Platform เนี่ยยุติการให้บริการขึ้นมา สิทธิ์ในการเข้าถึงตรงนั้นของเราเนี่ยมันก็จะถูกยึดไปนั่นเอง และกรณีอื่นๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้ว แต่อาจจะไม่เคยคิดถึงมันเท่านั้นเองนะครับ ลองนึกภาพครับ คุณลืมวิธีการ login เข้า Platform พวกนี้ลืมรหัส Steam และดันลืมด้วยว่าอีเมลที่เราใช้สมัครไปเนี่ยมันคืออีเมลอะไรก็เลยไม่สามารถ reset password ได้ หรือพูดง่ายๆว่าคุณไม่สามารถ login ได้เท่านั้นแหละครับ แบบนี้ก็แปลว่าคุณจะไม่สามารถเข้าถึง Platform และไม่สามารถเข้าถึงเกมที่คุณซื้อ และก็ดองไว้ได้อีกต่อไปนะครับ หรือตามกฎหมายเองฮะถ้าคุณดันตายไปแล้วนะครับเกมใน Platform พวกนี้ที่คุณซื้อไว้นะครับมันก็ไม่สามารถส่งต่อกับลูกหลานไปได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เกมของคุณฮะมันเป็นแค่สิทธิ์ในการเล่นเฉพาะตัวคุณ ที่คุณจ่ายเงินให้ค่ายเกมไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยการแชร์ password มันสามารถทำได้ แต่ถ้าว่ากันตามหลักการแล้วนะครับ Account ของคุณก็คือ Account ของคุณคนเดียวนะครับเกมที่คุณเล่นได้ใน Account เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ในการเล่นของคุณคนเดียว เช่นเดียวกันฮะอารมณ์เดียวกับอีเมลนะครับคุณก็คงมีอีเมลเป็นของตัวเองใช่ไหมคงไม่ได้ใช้เมลตัวเองแต่ว่าแชร์กับหลายๆคนหรอกใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับในขณะที่สมัยก่อนครับถ้าคุณซื้อแผ่นเกมและเกมนั้นเนี่ยไม่ต้องต่อเน็ตเพื่อเล่น คุณจะเอาแผ่นเกมเนี่ยไปให้ใครก็ได้จะสืบทอดเป็นมรดกก็ได้เช่นกัน คอนเซปต์พวกนี้ครับ เอาจริงๆฮะ มันไม่ได้ต่างกับพวก streaming service อย่างเช่น Netflix Spotify แล้วก็อื่นๆเลยนะครับ แค่ขั้นตอนในการเข้าถึงคอนเทนต์ในนั้นเนี่ยมันแตกต่างกันเฉยๆนะครับ พวก Netflix เนี่ยคุณมีสิทธิ์เข้าถึงได้ทุกอย่างตราบใดที่คุณยังเป็นสมาชิกและยังจ่ายเงินสมาชิกให้เขาอยู่นะครับ ส่วนพวก Platform โหลดเกมพวกนี้ฮะ จริงอยู่ว่าคุณสามารถเข้าถึงได้ฟรีๆไม่ต้องจ่ายเงิน subscription รายเดือนนะครับ แต่คุณก็จ่ายเงินซื้อเกมที่อยู่ในนั้นแล้วนะครับ ตราบใดที่คุณยังสามารถ login ได้ คุณก็สามารถเข้าถึง library ของคุณได้ แต่ถ้าสักวันฮะ Netflix หรือว่า Steam เนี่ยฮะมันบินมันปิดให้บริการเนี่ยคุณก็ไม่สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ของคุณได้เหมือนกัน จะว่าไปแล้วนะครับ เราทุกคนที่ซื้อเกมหรือว่าแอปอะไรต่างๆ บน Platform ออนไลน์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นการยอมรับและเห็นด้วยกับ policy เหล่านี้ไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอ่านไอ้ policy เล็ก ๆ ที่เขียนไว้ด้านล่างหรือเปล่า ทางค่ายเกมหรือว่าไอ้พวก Platform เนี่ยก็ถือว่าเขาชี้แจงให้คุณทราบแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านกันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าล่าสุดไม่นานนี้เองนะครับกฎหมายของประเทศต้นทาง Platform พวกนี้ฮะเขาเพิ่งมาออกมาบังคับนะครับให้ Platform ทั้งหลายเนี่ยฮะชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น ผู้บริโภคจะได้อ่านและเข้าใจสิทธิ์ของตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างไม่นานนี้เองฮะ Steam เนี่ยก็เพิ่งมีการอัปเดตข้อมูลใหม่นะครับ ประมาณว่าถ้าคุณเข้าไปในตะกร้าเกมที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ยก่อนจะกดจ่ายเงินนะครับ ใต้นั้นคุณจะเห็นคำที่ระบุไว้ว่า การซื้อ Digital Product เป็นการอนุญาตให้คุณใช้ Product แบบนั้นบน Steam ก็ตรงตัวเลยนะครับ คือคุณจะเล่นเกมนั้นได้แค่บน Steam นะครับ ถ้าสักวันค่ายเกมจะถอนออกจาก Steam หรือว่า Steam ปิดตัวหรือเหตุผลใดก็แล้วแต่ที่ทำให้ Steam ไม่สามารถใช้งานได้เนี่ย คุณก็จะไม่สามารถเข้าถึง Product ตัวนั้นได้อีกต่อไปนั่นเอง แต่ก็อย่าเพิ่งเหมารวมไปนะครับว่า Platform Digital Download เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไปซะหมดนะครับ มันยังมีอีกค่ายหนึ่งนะฮะที่ผมรักมากๆเลยก็คือ GOG นั่นเองนะครับ พอแบนเนอร์เนี้ยกำลังเป็นประเด็นพอ Steam เอามันขึ้นมานะครับ GOG ก็โปรโมทเช่นกันครับ แต่อันเนี้ยกลับกันฮะเขาเขียนว่าการซื้อ Digital Product บน GOG คุณจะได้รับตัวติดตั้งแบบออฟไลน์ที่ไม่สามารถถูกพรากไปจากคุณได้ ก็ประมาณว่า GOG เนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยฮะว่าคุณจะเล่นผ่าน Platform อะไร ถ้าคุณซื้อผ่านเขาเนี่ยคุณจะได้ตัวติดตั้งแบบออฟไลน์ไปเลย ทีเนี้ยถ้า GOG จะเจ๊ง เกมจะปิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถเข้าถึงเกมของคุณได้ตลอดไปเหมือนสมัยที่คุณซื้อแผ่นนู่นเลยฮะนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมรัก GOG นะครับ ประมาณว่าถ้าเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่องเน้นออฟไลน์ และถ้าผมเลือกได้เนี่ยยังไงผมก็จะซื้อกับ GOG เท่านั้นฮะผมอยากสนับสนุนให้ Platform แบบนี้อยู่กับเราไปนานๆครับแต่มันก็มีอีกจุดหนึ่งให้คิดนะครับ เพราะว่าตามสิทธิ์ของผู้บริโภคแล้วนะครับ ต่อให้เป็นเกมที่ต้องต่อเน็ตเล่นเป็นเกมออนไลน์เนี่ยฮะเมื่อเกมนั้นปิดหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ยุติการให้บริการลงนะครับยังไงผู้บริโภคกับเราก็ควรจะยังได้สิทธิ์ในการเล่นแบบออฟไลน์ต่อไปหรือเปล่านะฮะเราจึงควรจะดูด้วยนะครับว่าเกมที่เราซื้อเนี่ยมีโหมดออฟไลน์ไหมถ้ายังมีอยู่ต่อให้เซิร์ฟเวอร์ปิด เราก็ควรจะเล่นออฟไลน์ได้อยู่ดี เพราะว่าเราควรจะมีสิทธิ์ในการเล่นของเราต่อไปแม้ว่าตัวเกมนั้นเนี่ยจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตามนะครับถ้าผู้พัฒนาเกมเนี่ยตัดสินใจจะยึดคืนทั้งหมดอย่างเช่นสมัย The Crew เนี่ยฮะก็แน่นอนครับต้องมีคนไปโวยวายและถ้าโวยวายเนี่ยเราก็อาจจะได้โหมดแบบออฟไลน์กลับมาก็ได้ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่คอนเซปต์อะไรที่ใหม่นะครับแต่จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้ก็คือผมอยากให้ผู้บริโภคทุกคนรับทราบข้อมูลเหล่านี้ไว้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ Product ต่างๆ เท่านั้นเองนะครับถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้อนาคตถ้ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่าให้ฟังกันอีกครับสวัสดีฮะ